WealthMeUp Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋า EP ที่ 5 แล้วนะคะ วันนี้ชวนมาคุยเรื่องของกฎ 45-15 นะคะ หรือว่าทำ 45 นาทีแล้วพัก 15 นาทีนะคะ ซึ่งเรื่องนี้บางคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะคะ แต่บางคนก็อาจจะยังไม่เคยได้ยินนะคะ ส่วนตัวเฟิร์นชอบวิธีการนี้แล้วก็ใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วรู้สึกว่าได้ผลเลยอยากจะมาแบ่งปันกันนะคะ ในมุมของการใช้แรงทำเงินนะคะเรื่องนี้เฟิร์นอ่านมาจากหนังสือที่ชื่อว่า Are You Fully Charged นะคะของ Tom Rath นะคะซึ่งเป็นกฎที่ทีมวอลเกอร์ครูชาวอเมริกันเนี่ยเขาย้ายไปอยู่ที่ฟินแลนด์ตั้งแต่ปี 2014 แล้วค่ะ แล้วก็ไปเริ่มสอนหนังสือให้กับนักเรียนชั้นป .5 ที่นั่นนะคะ เป็นโรงเรียนรัฐบาลในกรุงเฮลซิงกิของฟินแลนด์เนี่ยแหละ แล้วเขาก็บอกว่าสิ่งที่สังเกตได้คือเด็กนักเรียนในฟินแลนด์น่ะจะใช้เวลาในห้องเนี่ย 45 นาทีค่ะหลังจากนั้นก็จะได้พัก 15 นาทีเต็มๆ แล้วก็สลับกันไปเรื่อยๆ แบบนี้มาตั้งแต่ปี 1960 แล้วนะคะ ใช้มาร่วมๆ 60 ปีแล้วสำหรับกฎ 45-15 นี้ สิ่งสำคัญคือคุณครูเองนะคะ เขาไม่ได้สนใจหรอกค่ะว่านักเรียนเนี่ยเอาเวลา 15 นาทีนั้นไปทำอะไร แต่ว่าเขาเนี่ยให้อิสระกับเด็กๆเต็มที่เลยนะคะ จากงานที่เคยมีแบบแผนแล้วก็เคยใช้ในห้องเรียนเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่เป็นไร ให้เด็กเนี่ยไปปลดปล่อยได้เต็มที่เลยแบบฟรีฟอร์มเลยนะคะ หลังจาก 15 นาทีผ่านไป สิ่งที่มหัศจรรย์ก็คือเด็กกลุ่มนี้จะมีพลังงานสดใหม่กลับมาเสมอ แล้วก็จะมีสมาธิเพื่อมุ่งมั่นกับการเรียนในคลาสต่อไปได้อย่างเต็มที่ทีเดียวค่ะ ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่หลายคนเคยพูดถึงเมื่อหลายปีก่อนนี้แล้วนะคะ เฟิร์นเองเนี่ยเวลาไปสอนเกี่ยวกับเรื่องของการใช้แรงทำเงินให้เงินทำงาน ก็มักจะติดเรื่องนี้ไปพูดคุยด้วยเสมอ เพราะว่า เราได้ยินคำว่า productive หรือว่าการทำงานแบบมีประสิทธิภาพมานานทีเดียวในช่วงระยะหลังนะคะ แต่เฟิร์นเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือการพักให้เป็นด้วย เฟิร์นเองก็หยิบเรื่องนี้มาใช้ในระยะหลังพอสมควรเลย เดี๋ยวมาแบ่งปันให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งหนังสือเรื่องนี้เองนะคะไม่ได้พูดถึงเรื่องการเรียนเพียงอย่างเดียวที่ใช้กฎ 45-15 นะคะ เพราะว่าเขานำผลวิจัยนะคะจากทาง Desktime ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่คอยติดตามว่าพนักงานแต่ละคนเนี่ยใช้เวลาแต่ละวันอย่างไรโดยละเอียดเลยค่ะไปสำรวจคนประมาณ 36,000 คนนะคะ แล้วก็พบว่าคนที่ทำผลงานได้มากที่สุด 10% แรกหรือว่า top 10 เนี่ยมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือเขาใช้เวลาพักอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ฟังคำนี้ให้ดีนะคะ ใช้เวลาพักอย่างมีประสิทธิภาพ เห็นไหมคะว่าไม่ใช่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพหรือว่า productive ในเรื่องงานอย่างเดียวแต่พักก็ต้อง productive ด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งการพักแบบมีประสิทธิภาพนี้เขาจะแบ่งเป็นการทำงาน 52 นาทีและ 17 นาทีไปพักและกลับมาทำงานหลังจากนั้นอีก 52 นาทีโดยเฉลี่ยนะคะก็แปลว่าถือว่าเป็นการทำงานไปพักไปตลอดทั้งวันค่ะซึ่งถามว่าเวลาเขาใช้เวลาทำงานเนี่ย ทำงานกันทุ่มเทแค่ไหนนะคะผลสำรวจของ Desk Time บอกว่าเขาเนี่ยจะโฟกัสไปที่เป้าหมายที่เขาตั้งใจจะทำให้เสร็จภายในเกือบๆ1ชั่วโมงนั้นนะคะแล้วก็หลังจากนั้นค่ะก็จะทำให้เต็มที่แล้วพอภารกิจนั้นเสร็จเขาก็จะพักจริงๆเลยนะคะคือพักแบบออฟไปเลยไม่แม้แต่จะไปแตะหรือว่าสนใจงานที่กำลังจะทำต่อไปด้วยซ้ำนะคะแล้วพอพักเสร็จปุ๊บ17นาทีอีก52นาทีต่อมาเขาก็จะทำงานแบบเต็มพลังด้วยเหมือนกันนั่นก็เป็นเหตุผลนะคะว่าการมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็ทุ่มเทกับเป้าหมายนั้นอย่างเต็มที่มีความหมายแค่ไหนนะคะก็เพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ทำให้งานนั้นได้ปริมาณและคุณภาพด้วยเช่นเดียวกับงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะคะที่ไปศึกษาคน 6,000 คน 14 ปีต่อเนื่องเลยนะคะพบว่าคนที่รู้เป้าหมายของตัวเองมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตน้อยกว่าคนอื่นถึง 15% ด้วยนะคะซึ่งไม่ได้จำกัดด้วยว่าคนคนนั้นจะอายุเท่าไหร่แปลว่า average แล้วถ้าใครมีเป้าหมายที่ชัดเจนก็จะมีความสุขนะคะแล้วก็จะใช้ชีวิตและมีอายุที่ยืนยาวกว่านั่นเองค่ะ อีกผลสำรวจหนึ่งน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของเป้าหมายชีวิตนะคะเพราะว่าที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะแต่ก่อนเนี่ยเขาแปะป้ายนะคะไว้ว่าการล้างมือให้สะอาดช่วยป้องกันไม่ให้คุณติดเชื้อโรคเชื่อหรือเปล่าว่าป้ายแบบนี้เราเห็นบ่อยมากนะคะตามโรงพยาบาลก่อนที่จะมีโควิด -19 นะคะเพราะว่าพอมีโควิด -19 ทุกสถานที่นะคะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารห้างสรรพสินค้าโรงแรมโรงพยาบาลต่างๆก็มักจะติดป้ายไว้ถูกไหมคะแต่ว่าก่อนเนี้ยผลสำรวจเนี้ยเขาทำก่อนนะคะเขาก็บอกว่าแม้ว่าจะติดไว้แล้วว่าการล้างมือให้สะอาดจะช่วยป้องกันไม่ให้คุณติดเชื้อโรคกลับพบว่าไม่ได้ส่งผลใดๆเลยนะคะแต่พอเปลี่ยนคำว่าคุณเป็นผู้ป่วยการล้างมือให้สะอาดช่วยป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยติดเชื้อโรคเชื่อหรือเปล่านะคะว่าผลของการล้างมือเนี่ยดีขึ้นมหาศาลค่ะเพราะว่าสบู่และผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดนะคะหมดเร็วขึ้นถึง 45% ทีเดียวเห็นไหมคะว่า1ก็คือเราต้องทำงานให้มีประสิทธิภาพด้วยการพักให้เป็นนะคะจะ 45 15 จะ 52 17 นะคะได้ด้วยเหมือนกันแต่เวลาเราทำงานเวลา 45 นาทีหรือ 52 นาทีเนี่ยต้องใช้เวลานั้นอย่างมีเป้าหมายและที่สำคัญไปกว่านั้นเป้าหมายนั้นควรจะเป็นเป้าหมายเพื่อคนอื่นด้วยนะคะเพราะอะไร เพราะจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนเนี่ยมีความสุขนะคะหรือว่ารู้สึกว่าชีวิตมีความหมายมากขึ้นเมื่อเราได้ทำให้คนอื่นนะคะเช่นเดียวกับผลวิจัยอีกหนึ่งชิ้นนะคะจากห้องทำงานรังสีแพทย์ค่ะก่อนหน้านี้นะคะเขานำภาพสแกนทั่วไปนะคะให้กับแพทย์รังสีเนี่ยดูซึ่งก็พบว่า การรายงานเนี่ยนะคะก็เป็นแบบทั่วๆไปที่เคยเห็นกันแต่หลังจากที่เขาทดลองด้วยการนำภาพสแกนและรูปภาพก็คือเห็นหน้าตาของผู้ป่วยเนี่ยไปให้รังสีแพทย์พิจารณาพร้อมๆกันเชื่อหรือเปล่าว่าพอเห็นรูปหน้าของผู้ป่วยแล้วนะคะรังสีแพทย์เหล่านี้นะคะเขาบอกว่าเขาเข้าใจความรู้สึกของผู้ป่วยมากขึ้นแล้วก็ทำให้รายงานที่เขาเขียนกับฟิล์มนั้นเนี่ยยาวขึ้นกว่าเดิมถึง 29% และยังวินิจฉัยโรคได้อย่างแม่นยำมากขึ้นถึง 46% ทีเดียวค่ะนั่นแหละค่ะถึงเป็นเหตุผล3ข้อสำคัญนะคะว่าเราทำงานอย่างมีประสิทธิภาพได้แต่เราต้องพักให้เป็นด้วยแล้วการทำงานประสิทธิภาพดังกล่าวนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและจะดีกว่าและทำให้เรามีความสุขมากกว่าถ้าเป็นเป้าหมายเพื่อคนอื่นด้วยนะคะวันนี้เรื่องใช้แรงทำเงินก็อยากจะชวนคิดละกันค่ะว่าแต่ละวันเนี่ยเราลองหาวิธีเตือนตัวเองถึงภารกิจหรือว่ากิจกรรมที่เราทำอยู่ในแต่ละวันมากน้อยแค่ไหนนะคะว่ามีความหมายหรือไม่เราใช้เวลาเต็มที่กับการงานที่เราโฟกัสแล้วหรือยังถ้าใช่อย่าลืมพักด้วยเฟิร์นเองระยะหลังเองเนี่ยพอมีงานค่อนข้างเยอะนะคะสิ่งสำคัญที่เฟิร์นทำก็คือทำไปด้วยพักไปด้วยค่ะเพราะว่าเฟิร์นเคยทำแบบต่อเนื่องมาคือต้องยอมรับว่าถ้าใครวัยรุ่นเนาะน้องๆ20กว่าๆ30เนี่ยอาจจะยังรู้สึกยัง fresh นะคะไม่เห็นเป็นไรเลยทำต่อเนื่องตั้งแต่9 to 9ก็ได้นะคะอย่างที่ประเทศจีนหรือว่าหลายแห่งที่เป็นประเทศที่แบบพัฒนาอย่างเข้มข้นเนี่ยเขาก็จะใช้เวลาทำงานค่อนข้างเยอะนะคะคือทำงานเกิน9ชั่วโมงแล้วก็ทำงาน6วันด้วยต่อสัปดาห์แต่ก็แน่นอนเราทำได้ในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะแต่พอสักเลข3ขึ้นมากลางๆนะคะหลายคนก็จะรู้เลยว่าเรี่ยวแรงของตัวเองมันน้อยลงนะคะการนอนดึก1วันเนี่ยมันใช้เวลาประมาณสัก 3-4 วันเลยนะกว่าจะฟื้นคืนกลับมาเฟรชเหมือนเดิมได้นะคะหรือว่าการโหมงานหนักเพียงแค่ครั้ง2ครั้งมันอาจจะทำให้ร่างกายทรุดโทรมได้ด้วยเหมือนกันเฟิร์นเองเนี่ยก็ไม่ฝืนนะคะเพราะเฟิร์นรู้ว่าสิ่งสำคัญกว่าการทำงานให้เต็มที่ก็คือการยืนระยะให้ได้เพราะแม้ว่าเราจะทำเต็มที่ทุ่มเทสภาพกำลังกายกำลังใจกำลังสมองแต่ถ้ายืนระยะไม่ได้เนี่ยสุดท้ายเนี่ย ก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะเราก็อาจจะไปนอนนิ่งๆเป็นผักอยู่ในโรงพยาบาลในอนาคตอันไกลก็ได้ใช่ไหมคะดังนั้นก็หันมาใส่ใจสุขภาพนะคะหันมาใส่ใจการนอนแล้วก็การกินมากขึ้นเยอะมากเลยนะคะ ก็เลยอยากฝากไว้แล้วกันนะคะสำหรับกฎ 45-15 นะคะทำ 45 พัก 15 หรือจะทำ 52 พัก 17 นะคะหรือจะทำ 60 พัก 20 ได้หมดเลยนะคะบางครั้งเฟิร์นก็ทำสักประมาณ2ชั่วโมงนะคะแล้วก็แนปครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะหรือไม่ก็ทำ2ชั่วโมงต่อเนื่องแล้วก็ไปวิ่งอีกสักครึ่งชั่วโมงซึ่งมันก็จะทำให้เรา fresh ขึ้นนะคะจริงๆหลายคนถ้าไม่เคยออกกำลังกายอาจจะคิดว่ามันจะเหนื่อยแต่จริงๆไม่จริงเลยพอออกกำลังกายแล้วเนี่ยมันจะมีพลังอะค่ะแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ย คิดได้นะคะสมองมันจะโฟลว์ขึ้นที่สำคัญคือมันหลับดีขึ้นเยอะมากนะคะแม้ว่าจะนอนจำนวนชั่วโมงไม่ได้เยอะแต่ว่ามีคุณภาพเพราะเรารู้เลยว่าเราหลับสนิทแล้วก็หลับลึกด้วยนะคะก็ฝากไว้ละกันค่ะกับการใช้แรงทำเงินนะคะผ่านกฎ 45-15 ในวันนี้นะคะแล้วกลับมาติดตาม Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ